มาวันนี้กินในนี้กันว่ามา สาคู เอ้ย หนมปากหม้อกับแอว แต่ถึงกับสาคู วันนี้เรามีแค่นี้นะ เรากินหนมปากหม้อ น่ารักนะ สีสวย สาคูใส้หมู ใส้เค็ม หนมปากหม้อ ถึงกับลูกโดด ขอบอกเสือตรง เย็นนี้กินแค่นี้ก็พอแล้วนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้มาพบกับสาวสตูลพาชิวคนนี้เรื่อยๆ นะ อย่าลืมล่ะ มองหน้า